ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินนโยบายเร่งด่วน Quick Policy พ.ศ. 2565 ภายใต้การบริหารงานของนางสาวเอมอร วัฒนสุชาติ จุดเน้นที่ 1 การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์ ส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครู นักเรียน และชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมและปรับทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรมและจริยธรรม จุดเน้นที่ 2 การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์ มีการจัดทำและพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม ผ่านกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จุดเน้นที่ 3 การศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์ ได้มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีการจัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และรู้จักการใช้สิทธิของตนเอง จุดเน้นที่ 4 การดำเนินงานการจัดการศึกษาปฐมวัย โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง โดยมีครูปฐมวัยคอยดูแลอย่างใกล้ชิด จุดเน้นที่ 5 การขับเคลื่อนการนำผลการประเมิน Active Learning ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์ มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนเกิดการคิดวิเคราะห์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปได้ จุดเน้นที่ 6 นโยบายพาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์มีการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนอย่างรอบด้าน ในขณะเดียวกัน สภาพแวดล้อมทางชุมชนของนักเรียนก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้เรียนไม่สามารถมาเรียนได้ตามปกติ ทางโรงเรียนได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญ จึงมีการส่งเสริมให้คณะครูร่วมกันวางแผนและดำเนินการแก้ไขปัญหา จุดเน้นที่ 7 การขับเคลื่อนการนิเทศโรงเรียนในโครงการโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์ได้มีการติดตามและประเมินคุณภาพการศึกษาจากศึกษานิเทศก์ประจำกลุ่มอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำผลการติดตามของผู้เรียนไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอีกด้วย จุดเน้นที่ 8 การขับเคลื่อนการนำผลการประเมิน Learning Loss ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์มีการจัดการเรียนการสอนเพื่อลดภาวะการถดถอยด้านการศึกษาของผู้เรียน และมีการประเมินผลเพื่อนำมาใช้พัฒนาคุณภาพผู้เรียนอีกด้วย จุดเน้นที่ 9 การขับเคลื่อนการนำผลการประเมิน RT NT O-NET ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์มีการนำผลการสอบ RT NT และ O-NET มาวิเคราะห์ปีต่อปี เพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน จุดเน้นที่ 10 การเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านคำสง่าประชาสรรค์มีการเสริมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา เช่น การจัดเวรยามหน้าโรงเรียน เวรกลางวัน เวรกลางคืน เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยให้แก่ผู้เรียน และมีการสอนเรื่องความปลอดภัยให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกๆวัน